วันนี้เรามากินกาแฟแบบ บรรยากาศ สบายสบาย <laughs> ข้างบนที่มันหล่นมาคือ พระเจ้า <laughs> นี่คือมีเมฆมาปกคลุมหน้าตาของพี่แจ็คเลยแล้วเนี่ย สุดยอด จริงๆมันเป็นกระสอบ พี่แจ็ควางเอ่อ วางโทรศัพท์กับกระสอบ ขยับแว่นตาหน่อย เอ้ยไม่ใช่ พูดผิด ขยับ โทรศัพท์หน่อย วันนี้มากินกาแฟท่ามกลางบรรยากาศ ของ ชนบท มีเสียงไก่ขัน มีเสียงนกร้อง แล้วก็มีลมพัดเอื่อยๆ ตอนนี้น่าจะเจ็ดโมงกว่าๆ เจ็ดโมงเช้า ซึ่งอากาศดีมาก วันนี้มาเก็บมะม่วงกัน แล้วก็ เก็บมะม่วงได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเอารถมาใส่ ไม่ได้ลากไปจากสวน ก็เลยชงกาแฟมา กินเพลินๆ เพื่อได้คุยกับทุกท่าน วันนี้ก็ได้เห็นหน้าตากันแล้วเนาะ การทำ YouTube การสร้างความสุข การส่งต่อคนอื่น ตอนแรกเราก็ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขก่อน ทำให้ตัวเองมีพลังก่อน ทำยังไงให้เรามีกำลังใจทุกวัน ในการใช้ชีวิต บอกตัวเองนะ ไม่ทำให้ตัวเองเป็นภาระ ของสังคม เป็นภาระของครอบครัว หรือว่าเป็นภาระ ตัวเอง เคยได้ยินไหมภาระตัวเองของตัวเอง ตื่นเช้ามาพี่แจ็คก็จะ ก่อนที่จะลงจากที่นอนลุกจากที่นอน ก็จะต้องขอบคุณตัวเองก่อน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณลมหายใจ วันนี้ฉันมีลมหายใจอยู่ ฉันยังมีโอกาสได้ สร้างคุณงามความดีอีกวันหนึ่ง ขอบคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบคุณจักรวาลนี้ ที่ปกปักคุ้มครอง แล้วก็ให้ฉันยังคงเป็นฉันที่สมบูรณ์แบบในวันนี้ อันนี้คือให้กำลังใจตัวเองก่อน แล้วก็ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือความอุดมสมบูรณ์ คือปรารถนาอะไรก็ได้ทุกอย่าง อันนี้เราคือเราคิดเอง เราคิดว่าเรามีแล้ว เราคิดว่าเรา เป็นแล้ว ตอนที่เราสลึมสลือเนี่ยค่ะ เอ่อ จิตใต้สำนึกของเราเชื่อฟังเราง่ายมากเลย ทุกท่านคงไม่ปฏิเสธเนาะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เมื่อจิตเราสั่งเราพูดออกมา เราเป็นคนพูดออกมาเพื่อสั่งจิต จิตมันก็สั่งกายอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันรู้สึกว่าสิ่งที่เราสั่งไปอ่ะ ร่างกายมันมีความ แอคทีฟ มีพลัง มันก็ไปทำในสิ่งที่ที่เป็นจริง เหมือนเราคิดว่าเรามั่งคั่งแล้ว ไม่ เรื่องนี้ไม่ใช่มโน เรื่องนี้ไม่ใช่เพ้อเจ้อ อันนี้เป็นศาสตร์ของกูรูทุกแขนงของโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไทยหรือคนต่างชาติตั้งแต่สมัยดอกเตอร์โจดิสเพนซา ที่โค้ชหลายๆคนก็เอามาเอาเอ่อเรียกว่า ความรู้แล้วก็เอาศาสตร์ของท่านมาใช้ สร้างตัวตนเยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าดอกเตอร์โจมีความพิเศษ มากๆในเรื่องของใช้ เอ่อ The Law of Attraction หรือกฎแห่งแรงดึงดูดที่ได้ผลที่สุด ถ้าเราดึงดูดสิ่งที่ดีถ้าเราคิดในสิ่งที่ดี แล้วเราพยายามรักษาจิตใจตรงนี้ ให้ได้นานที่สุด เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกไม่ดีเราพลิกเมื่อไหร่ที่รู้สึกไม่ดีเราพลิก พลิกพลิก เราจะยกระดับตัวเองขึ้น เมื่อเช้าไปซื้อกล้วยปิ้ง เตรียมเงินไปยี่สิบบาท มันขาดไปห้าบาทก็ไปสั่งพ่อค้าว่าพี่เอากล้วยปิ้งนะ แต่ไม่ได้สั่งเขาว่าเอาใหม่ๆนะคือเห็นเขาปิ้งหอมๆเลยประมาณสี่ลูกยี่สิบ คือสี่ลูกต่อหนึ่งไม้ เออพี่แจ็คก็ไปถามว่ากล้วยไม้เท่าไหร่ยี่สิบห้าก็เลยเดินมาที่รถมาเอาอีกห้าบาทไป ปรากฏว่าไปถึงเขาใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ส่งเงินให้เขาแล้วก็เอามานั่งกินในรถ ปรากฏว่าเป็นกล้วยที่เป็นกล้วยค้างคืนเมื่อวานนี้ทั้งแข็งแล้วก็เย็นแล้วก็ ฝาดด้วย ตอนแรกที่กินเข้าไปฮึ คือเหมือนเราโดนเอาเปรียบอะ เราต้องการกล้วยที่ว่ามันปิ้งใหม่ๆร้อนๆอะคือก็สุกอยู่แล้วอะไม่ใช่ว่าไม่สุก แต่ทำไมเขาให้กล้วยเราแบบนี้ พอเราคิดได้รู้สึก ใจหนึ่งอยากไปต่อว่าเขาแต่อีกใจหนึ่งบอกว่า เรา จริงๆร้านสะดวกซื้อก็มีตรงนั้นเขาขายหน้าร้านสะดวกซื้อ ถ้าเราเดินไปหาร้านสะดวกซื้อเราซื้อขนมซื้ออะไรก็แล้วแต่ ของใหม่ๆสดๆอาจจะไม่ได้แต่เขาจะฟีดให้แบบ ให้มันร้อนให้มันอุ่นให้มันกินได้เลยแต่นี่เราอยากอุดหนุนคนกันเอง ให้มันดูคึกคักชาวบ้านที่ออกมาขายของ แต่ทำไมเขากลับทำกับเราแบบนี้ ในใจแป๊บหนึ่ง แต่อีกใจหนึ่งมันพลิกสถานการณ์ไปทันทีเลยไปหาความสุขอ๋อเขาอยากระบายของเก่าเมื่อวานนี้ เขาเห็นหน้าเราแบบซื่อๆ ซื่อๆแต่ไม่โง่ เขาก็อาจจะเห็นเราเป็นคนใจดีมั้งก็เลยให้มาเหมือนเราไม่ต่อว่าอะไร แล้วปกติสี่ลูกยี่สิบห้าบาทนี่ก็ให้มาหกลูก ก็โอเค ถ้าถ้าเขาให้ของเรามาแล้วเขามีความสุข เขาขายได้ คือหมดของเก่าแล้วเขาขายของใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆ ก็โอเคก็มีความสุขแต่อีกใจหนึ่งก็จะบอกว่า ก็อย่าทำแบบนี้บ่อยเนาะถ้าไปเจอคนที่ไม่โอเค แต่นี่เราเรามองอีกมุมหนึ่งไงเราหาความสุขง่ายๆเราก็ดีใจไปกับเขา ที่เขาขายได้แล้วก็ขอให้เขาขาย ได้เรื่อยๆแล้วก็ขอให้เขาอะ บทเรียนในวันนี้ที่เขาขายของเก่าให้เราแล้วเราไม่ต่อว่าเขาให้เขารู้สึก รู้สึกรู้สึกผิดน่ะรู้สึกละอายใจแล้ววันหลังอย่าทำกับเขาแบบนี้อีก ถ้าเกิดมันเก่าจริง คุณก็เอามาทำให้มันแบนๆแล้วก็ปิ้งให้มันร้อน แล้วค่อยขายให้เขาจะดีกว่าไหม นะคะ พอจิตใจเราจะทุกข์ปุ๊บเราคิดถึงความสุข เราพลิกทันที เมื่อไหร่ที่เราพลิกได้เร็วที่สุดและวันวันหนึ่งใจเราโอ้โห ไม่รู้มันเร็วยิ่งกว่าแสงเร็วยิ่งกว่าเสียงเร็วกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มันคิดอะไรได้สารตะแต่ความคิดของเราถ้าเราคิดไม่ดีปุ๊บเราพลิกมาที่ดี มันได้กับตัวเองเต็มๆมันทำให้เราได้ยกระดับจิตใจขึ้นมา เวลานี้ไม่ว่าภัยพิบัติน้ำท่วมหรือว่าแล้งหรือว่าไฟไหม้เยอะมากแม้แต่แผ่นดินไหว มันเกิดจากความคิดของคนเกิดจากการกระทำของคนถ้าคนเราสงบลงมา เจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ย้อนทบทวนตัวเองคิดถึง ความเป็นจริงยอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นพอแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แก้ไขเปลี่ยนแปลง โลกใบนี้จะน่าอยู่มาก ภัยพิบัติจะน้อยลง อันนี้พระพุทธเจ้าก็พูด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ พูด พระเกจิอาจารย์ ที่เราเคารพนับถือพูด คำทำนายพูด ทุกอย่าง เป็นเหมือนที่พูดมาเมื่อกี้ ถ้าเรารักสามัคคี ซึ่งกันและกันปรองดองซึ่งกันและกันในครอบครัว ในสังคมในโลกในประเทศ แผ่นดินไหวน้อยลง ถ้าเราใจเย็นลงไม่ใจร้อนไม่ทะเลาะวิวาทไฟไหม้ก็จะน้อยลง ถ้าเราไม่เสพกาม มาก น้ำก็จะท่วมก็จะลดน้อยลง สิ่งทุกอย่างมันอุดมสมบูรณ์ตามกฎของธรรมชาติถ้ามนุษย์อยู่ในกฎของธรรมชาติเพราะมนุษย์คือธรรมชาติ วันนี้พี่แจ็คไม่ได้มาสอนทุกท่านแต่มาเล่าสู่กันฟัง สิ่งที่ได้ศึกษามา สิ่งที่ได้ความรู้จากตรงนี้มา ก็อยากมาเล่า นะคะ ทุกท่านถ้าฟังแล้วไม่เข้าหูก็ อย่าถือสากันนะ เพราะว่าห้องช่องนี้เป็นช่อง ความสุขสร้างได้รอบตัวเรา วันนี้เราพูดถึงเรื่องนี้ ฟังแล้วรู้สึกเก็ต สิ่งที่มันเดือดร้อน สิ่งที่มันเป็นปัญหาในสังคมทุกวันนี้ เพราะอะไร เพราะคนโทษคนอื่น คนชอบโทษกัน โน่นนั่นนี่ไม่เคยถูกใจ แต่น้อยที่จะย้อนดูตัวเองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่า ต้องยอมรับ ยอมรับจริงๆนะ ไม่ใช่แกล้งยอมรับ ถ้าเราแกล้งยอมรับเรามองไม่เห็นตัวตน แต่ถ้าเรายอมรับย้อนลำลึกไปเรื่อยๆ เราจะรู้ว่าเรา เป็นยังไง อะไรที่หนักหนาพอจะแก้ปัญหาได้ไหม อะไรที่เรารู้สึกทำผิด อะไรที่เรารู้สึกว่ามันหนักหนา เราพอจะแก้ได้ไหม ถ้าเราพอแก้ได้เราก็แก้ทีละเปราะทีละเปราะ แก้อันสิ่งที่เรามันง่ายกว่า ถ้าแต่ละคนย้อนมองตัวเองทบทวนตัวเอง แล้วแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดแต่ละอย่างแต่ละ เล็กๆน้อยๆ จนกระทั่งสิ่งที่ใหญ่ที่สุด โลกก็สันติสุข โลกสันติสุขจริงๆ โลกสวยด้วยมือเรา คือเรื่องจริง โลกสวยด้วยจิตใจของสภาวะของจิตใจมนุษย์บนโลกใบนี้ สวยงาม มีแต่การให้ แบ่งปัน เสียสละส่งมอบออกมา สังคมจะน่าอยู่ขึ้น โลกจะน่าอยู่ขึ้น จักรวาลนี้อุดมสมบูรณ์มากกว่าที่เราคิด เพราะฉะนั้นวันนี้ปรารถนาอะไร ปรารถนาความสุข สร้างสุขให้ตัวเอง สร้างสุขให้ครอบครัว ให้คนรอบข้าง ส่งความสุขให้สังคม ไม่โทษกัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่า บูลลี่กัน อย่าด้อยค่ากัน สังคมนี่มันก็น่าอยู่ ไปไหนมีแต่รอยยิ้ม รอยยิ้มให้ทุกคนได้ เป็นการสร้างความสุขให้กับคนอื่นโดยที่ไม่เสียสตางค์แม้แต่บาทเดียว ไม่เคยเห็นจะมีใครยิ้มจนปากฉีกปากแตก มีแต่ยิ้มแล้วเห็นฟัน ฟันเล็กฟันน้อยหรือว่าไม่มีฟัน มันก็มันก็น่ารักหมดอ่ะ เพราะว่าการยิ้มอ่ะคือเยียวยา คือยาใจ คนเรามองภาพลักษณ์ข้างนอกอ่ะ บางทีเห็นหน้าบูดหน้าบึ้งอ่ะ ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ เราเห็นเขาเราทุกข์แล้ว สัมผัส แต่เราเห็นรอยยิ้มเขา แม้ว่าไม่ได้มองเราแต่ปากเขามุมปากเขายิ้มนิดๆ เห็นก็มีความสุข ทุกท่านลองลองไปทำดู มีบ้างที่บางทีเราทำงานเราเผลอ ถ้าเรายืนคนเดียวแล้วเรายิ้มคนเดียวนี่สิมันแปลก แต่ว่าในขณะที่มีคนอยู่รอบข้าง แต่จริงๆการฝึกยิ้มคนเดียวก็ดีนะ ไม่มีใครเห็นหรอก เพราะเราไม่ได้ไปเดินในสังคม เดินคนเดียวแล้วเดินยิ้ม แต่ทุกวันนี้คนเดินยิ้มก็เยอะนะ เดินยิ้มคนเดียวพูดคนเดียว พอเรามารู้อีกที อ๋อ เขามี หูฟังเล็กๆอยู่ตรงนี้ เขาคุยโทรศัพท์อยู่ เขาฟังคลิปอยู่ อาจจะเป็นคลิปตลกหรือว่าทำให้เขายิ้มได้ โอเค วันนี้กาแฟเกือบหมดแก้วแล้ว ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้ ก็ก็ไม่ครั้งแรกหรอก อาจจะเห็นผ่านๆ แต่วันนี้ได้มานั่งคุยกับทุกท่าน วันหลังถ้ามีอะไรดีๆที่พี่แจ็คอยากจะแบ่งปัน หรือทุกท่านมีอะไรแบ่งปันก็ส่งมาในคอมเมนต์ได้นะคะ พี่แจ็คจะได้ปรับปรุงช่องตัวเอง หรือว่าอยากให้พี่แจ็คพูดเรื่องแนวไหน พี่แจ็คก็จะไปหาความรู้มา มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็แค่นี้ก่อน ก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างมีความสุขในวันนี้ ขอส่งความสุขทุกท่าน ขอให้ทุกท่านอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและพลัง ขอบคุณและขอบคุณ สวัสดีค่ะ